สวัสดีค่ะ มาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบความสั้นและความยาวค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
แล้วก็มีไม้ยาว ถ้าเอามาอยู่ข้างกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร ไม้อันหนึ่งสั้น และไม้หนึ่งอันยาว ไม้อันหนึ่งยาว และไม้หนึ่งอันสั้น สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด เย่ ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด เย่ เจ้าลิงหางสั้นหางสั้นและเจ้าลิงหางยาว ถ้าเรายืนข้างๆกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร หางอันหนึ่งสั้น หางอันหนึ่งยาว หางอันหนึ่งยาว หางอีกอันสั้น เตี้ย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 ต้นไหนเตี้ยสุด อู้เย่นี่แหละใช่เลย ยาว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 งูตัวไหนยาวสุด อู้เย่ใช่เลย
ฟังเพลงจบแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มสีส้ม แล้วมาทำพร้อมกับทิเชแอนกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆกากบาททับรูปภาพที่สั้นกว่าและระบายสีให้สวยงามค่ะ ส่วนหน้านี้กากบาททับรูปภาพที่ยาวกว่า และระบายสีให้สวยงามนะคะ
วันนี้เราได้เรียนรู้การเปรียบเทียบ ความสั้นและความยาวไปแล้วนะคะพี่แซนขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ ที่สำคัญนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมและส่งคลิปกลับมาให้เซดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย